สวัสดีครับ ผมชัยธวัชชัยศรีธร
และผมเจียอมรเทพสอนเกลี้ยง
คุณกำลังอยู่ในรายการ
What's up Chiang Mai
คุณผู้ฟังครับ อย่างที่เรารู้กัน สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีหลายที่เลย
อืม
อ่ะ อย่างเช่น ภูเขาน้ำตก
ครับ
สวนสัตว์ ทะเล แต่วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงตลาดครับ
ตลาดเนี่ยก็นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ ตลาดเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยที่รวบรวมของไว้ในที่ที่เดียวกัน
อ่ะตัวอย่างเช่น
พวกเครื่องใช้ของใช้เสื้อผ้าอาหารหรือของต่างๆที่อาจจะไม่มีขายในห้าง
อ่า
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ช็อปของชาวชนบทเลยก็ว่าได้ ครับ ก็จากหลายๆ อี พี ที่เราทำกันมาเนี่ย เรายังไม่ได้บอกเลยครับว่าเราเป็นคนที่ไหนกัน
ซึ่งพวกเราเนี่ยก็เป็นคนสันป่าตองครับ
อ่า แล้วถ้าเกิดพูดถึงสันป่าตองเนี่ย คุณเจียนนึกถึงอะไรครับ
สิ่งแรกที่ผมนึกถึงเลยเนี่ยก็ต้องเป็นกาดงัวหรือชื่อนึงก็คือตลาดนัดทุ่งฟ้าบดครับ
อืม
พอถึงวันเสาร์เนี่ยคนละแวกนั้นเนี่ยก็จะตื่นขึ้นมาเตรียมตัวที่จะไปตลาดแห่งนี้กัน ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปซื้อของกินของใช้ข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเนี่ยอะไรพวกนี้แหละครับ ก่อนที่พวกเราจะเข้าถึงเนื้อหาหรือประวัติเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนิดนึงเนาะว่าคำว่ากาดเนี่ยแปลว่าตลาด ซึ่งโอกาสหรือความหมายในการใช้มันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวอย่างเช่นกาดหลวงเนี่ยแปลว่าตลาดที่มีคนมาเที่ยวเยอะมีของขายแบบ หลายชนิดหลากหลายชนิดเลยต่อไปครับกาดก้อมกาดก้อมเนี่ยแปลว่าเป็นตลาดเล็กๆในชุมชนเป็นตลาดขนาดเล็กกาดเจ้าเป็นตลาดที่เปิดในตอนเช้าเริ่มขายของกันตั้งแต่เช้าตรู่เลย กาดแลงกาดแลงเนี่ยแปลว่าตลาดเย็นก็ขายของตั้งแต่ตอนเย็นถึงตอนหัวค่ำๆอ่ะกาดมั่วหรือกาดเรืองเนี่ยก็เป็นตลาดที่มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของตลอดทั้งวันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย สับเปลี่ยนเข้าออกกันตลอดเวลา กาดนั้นเนี่ยก็เป็นตลาดที่เขาขายของกันประจำวันเช่นถ้าเป็น กาดจันเนี่ยก็ขายของกันทุกๆวันจันทร์
อืม ก็คือเป็นวันนัดกันมา
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ากาดของภาษาเหนือเนี่ยเขาแยกกันยังไง ทีนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงกาดงัวที่คุณเจียได้เกริ่นกันไปก่อนหน้านี้ กาดงัวนะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านหนองเสรียม หมู่ที่สิบห้า ตำบลยุหว่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ กาดงัวนะครับ ถูกจัดตั้งโดยคุณสมรำศรีในปีพศสองพันห้าร้อยสอง ซึ่งจุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยก็คือสถานที่นี้มันไม่ใช่ตลาด แต่เป็นสถานที่ที่เขาเอาไว้เพาะปลูก พืชพันธุ์ผลไม้อะไรอย่างนี้ แต่เนื่องจากสภาพดินนะครับ มันไม่ค่อยดี มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ได้รับผลผลิตที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เขาเนี่ยก็เลยอยากให้ที่ดินแห่งนี้เนี่ยมันดูมีราคาแล้วก็มีความเจริญมากกว่านี้หน่อย ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาจะขายวัวควายกันก็ตามใต้ถุนบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ อ่าไหนคุณเจียลองเล่าสิว่าเขาขายกันในวันไหน
ครับซึ่งกาดงัวเนี่ยก็จะนัดกันมาขายทุกๆวันเสาร์ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะนำวัวเนี่ยมาขายที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยมากถึงเจ็ดร้อยตัวเลยครับ
โอ้
แล้วราคาของแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เท่าไหร่ครับ
อ่ะตกอยู่ประมาณ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยต่อตัว
โอ้ราคาใช่ย่อยนะฮะ
ครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเงินเนี่ยถึงหมุนเวียนในตลาดนี้หลายล้านบาทเลยครับ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขารู้จักตลาดแห่งนี้ได้ไงล่ะครับไหนคุณเจียลองเล่าให้คุณผู้ฟังฟังดูหน่อยครับ
ครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ยคุณสมลอมศรีเนี่ยก็ได้นำวงลิเกหรือซอพื้นเมืองเนี่ยมาโปรโมทตลาดแห่งนี้เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมองเห็นว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยเป็นทำเลที่ดีเหมาะในการขายของ
อืม
แต่พอเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของที่ตลาดแห่งนี้เยอะ ลูกค้าก็ติดเขาก็เลยเลิกทำการแสดงลิเกกับซอพื้นเมืองไป แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ผมให้คุณชัยเล่าต่อดีกว่าครับ
อ่ะได้ ต่อมาในปลายปีพศสองพันห้าร้อยสองถึงพศสองพันห้าร้อยสี่ ก็เริ่มมีการค้าขายที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยน้อยลงเนื่องจากมีเหตุขัดข้องนิดหน่อย จึงทำให้คุณสมลอมศรีนะครับได้ตัดสินใจปิดตลาดแห่งนี้ลงเป็นเวลาสองปี
แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นครับทำไมถึงปิดตั้งสองปีเลย
สาเหตุนะครับเกิดจากมีคนนะเปิดตลาดใกล้ๆเพื่อเป็นการแข่งขัน
อ๋อเป็นคู่แข่งกัน
ใช่และพ่อค้าแม่ค้านะครับก็โดนตำรวจไล่จับเนื่องจากรถนะครับไม่มีทะเบียนแล้วก็วัวนะครับไม่มีตัวพิมพ์ด้วย
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าตลาดแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยของผิดกฎหมายนะสิครับ
อืมก็เนื่องจากสมัยก่อนเนาะคนแบบชาวบ้านแถวนี้ก็แบบเขาก็ไม่ค่อยรู้จักเรื่องแบบเรื่องกฎหมงกฎหมายอะไรกันก็โดนกันไปเนาะ ต่อมานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ยตลาดที่เป็นคู่แข่งที่พูดไปตะกี้เนี่ยก็ได้ปิดตัวลง แล้วคุณสมลอมศรีเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไป จึงทำให้คุณอินสอนลอมศรีนะครับและญาติๆเขาก็ได้มาเปิดตลาดแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งทำให้ชาวบ้านที่เขาเคยขายของที่นี่กันน่ะ เขาได้กลับมาขายกัน ซึ่งระเบียบการจัดตั้งตลาดแห่งนี้เนี่ยก็ได้ขอใบอนุญาตเสียภาษีรายได้ให้กับอำเภอเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ
ใช่ครับ เนื้อที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยก็มีประมาณสิบเจ็ดไร่ใช้เพียงแค่แปดไร่เอง
เรามาพูดถึงการซื้อวัวซื้อควายกันดีกว่าครับไหนๆก็ชื่อกาดงัวแล้วเนาะ วัตถุประสงค์ในตอนแรกเนี่ย เขาซื้อวัวควายไปเพื่อที่จะนำไปทำการเกษตรไปทำไร่ไถนา นั่นก็ทำให้กาดงัวเนี่ยคึกคืนกันในฤดูกาลการทำนา
อืม
แต่ปัจจุบันนี้นะครับเขาไม่ได้ซื้อไปทำนากันแล้วปัจจุบันนี้เขาซื้อวัวควายไปโรงฆ่าสัตว์ซึ่งการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยก็ซื้อเป็นลำรถเลยนั่นก็เป็นผลว่าทำไมการสัญจรในอำเภอสันป่าตองในวันเสาร์เนี่ยมันถึงติดขัด
อ๋อถึงว่าล่ะแถวแถวกาดงัวนี่คือรถติดมากในวันเสาร์อ่ะ
ดังนั้นครับความคึกคืนเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่กันแค่ฤดูการทำนาแล้ว แต่กลับขึ้นอยู่กับราคาของเนื้อตามท้องตลาดมากกว่า ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีการขายแค่วัวควายเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อืม
ในยี่สิบปีให้หลังเนี่ยก็ได้มีการนำข้าวของเครื่องใช้หรือของใช้ต่างๆเนี่ยมาขายเพิ่มขึ้น
อ่ะแล้วมีอะไรมั่งอ่ะ
อ่ะก็จะมีทั้ง จักรยานมอเตอร์ไซค์ของกินข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆสากกระเบือยันเรือรบ
อ่า
ชาวบ้านก็เลย มองว่าที่นี่เนี่ยก็เหมือนห้าง ของคนชนบทนั่นเองเหมือนที่คุณชายพูดตอนแรกอะ
อืม
ในตลาดแห่งนี้เนี่ยก็จะมีของขายมากมายตัวอย่างเช่นอาหารพื้นบ้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บขนมจีนแล้วก็จะมีข้าวซอยเนาะเป็นของภาคเหนือแล้วมีร้านหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือร้านชูชิถ้าเกิดคุณผู้ฟังเนี่ยมาจากฝั่งตัวเมืองอ่ะร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ฟัง ร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นยังไงร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นตรงที่ว่าพ่อค้าเนี่ยใจดีแถมให้เยอะ
อ๋อ
อ่าครั้งล่าสุดครั้งที่แรกผมไปใช่ป่ะผมไปซื้อชูชิร้านนี้เนี่ยแปดสิบบาทพ่อค้าแถมให้ผมมาห้าสิบบาท
โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทใช่ไหมครับคุณชัย
อืม
ผมจ่ายแค่แปดสิบบาทอะคุ้มมากร้านนี้คุ้มมากแนะนำเลยครับ ครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดคุณผู้ฟังเนี่ยเดินทางมาจากฝั่งตัวเมืองเนี่ย
อืม
ทางขวามือก็จะมีทั้ง ต้นไม้มีพันไม้ต่างๆอืมแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เนาะเฟอร์นิเจอร์จากไม้มีทั้งโต๊ะ
ต้นไม้ โต๊ะ
ตู้เก้าอี้เออเก้าอี้
อ่าชั้นวางของ
ชายชั้นวางของแล้วก็มีเก้าอี้แบบสานหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมฝั่งข้างในเนี่ยก็จะมีร้านเสื้อผ้าเนี่ยมากมายเลยก็คือไปเลือกดูได้เลยคุณผู้ฟังเดินตรงไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะเจอกับร้านขายไก่เขาขายไก่เป็นตัวตัว
อืม อื
ไก่เป็นๆนะนะแล้วก็เดินลึกไปอีกหน่อยก็เจอพวกแบบ
ม
ขายวัวขายควายกันละตรงนั้นแหละก็จะมีการขายวัวขายควายกันอืม
ใช่
ที่เด็ดของตลาดนี่เลยครับคุณผู้ฟังเชื่อว่าคุณผู้ฟังคนไหนเนี่ยไปตลาดเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะ
ได้ยินว่า
ร้านทุกอย่างยี่สิบบาท
อ่าที่เรียกได้ว่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทอะมีเกลื่อนเลยนะ
อืม
ร้านนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านที่เขาขายของแบบของแบบที่เราสามารถแบบเจอได้ตามร้านทั่วไปอ่ะที่แบบมีทุกอย่าง
อืมรวบรวมไว้เลย
อ่าใช่
แต่ขายในราคา
ยี่สิบบาท
โอ้โห
แต่บางอย่างก็ไม่ยี่สิบนะ
ครับดูป้ายดีๆนะครับ ครับแล้วตลาดแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีการขายสัตว์เลี้ยงกันด้วย
อืม
อืมมีทั้งหมาเนาะแมว นกแก้วก็ยังมีอ่ะ
นกแก้วอะมี
อือหือหรือถ้าเกิดคุณผู้ฟังคนไหนเนี่ยเดินเพลิน
เออ
แล้วรองเท้าเนี่ยขาด
ขาดทำไง
หลุดอืมที่มีขายมีทั้งรองเท้ามือสองมือหนึ่งก็มี
อ่า
มือสองเนี่ยต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยราราคาแบบใกล้เคียงกันนะแต่คุณภาพเนี่ยต่างกันคือเขาเนี่ยจะกองใช่ไหมแล้วก็เข้าไปคุยๆเลย
อืม
ไปดูว่าเออตัวนี้สภาพเป็นไงราคาเป็นไงจับจองกันได้ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดเราเดินเหนื่อยๆร้อนๆนะทำไงอ่ะ
โอ้โหคุณชัยที่เนี่ยเป็นตลาดใช่ไหม
อืม
ก็จะมีทั้ง ร้านน้ำมะพร้าว
โอ้
ร้านนมปั่นร้านกาแฟก็มีกาแฟเย็นอะไรพวกเนี้ยแต่ร้านน้ำมะพร้าวเนี่ยทีเด็ดนิดนึง
อืม
คือร้านน้ำมะพร้าวที่นี่เนี่ยลูกมะพร้าวเนี่ยทั้งหวานทั้งสดทั้งใหม่และที่สำคัญเนี่ยมันหอมมะพร้าวมากๆเลยครับคุณชัยครับ
อื ม
กินเนี่ยสดชื่นหายเลยเดินต่อตลาดได้ยาวๆเลยครับ
กระปรี้กระเปร่าเลย
ครับผม
อืมก็แปลว่าถ้าเกิดว่าผ่านมาแถวนี้เนี่ย
ต้องแวะเลย
ต้องแวะเลย
เพราะว่าของเนี่ยมีมากมายหลายอย่างที่สำคัญเนี่ยทุกคนที่นี่เนี่ยอัธยาศัยดีมาก
อืม
ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเนี่ยเดินทางออกไปข้างนอกเนาะช่วงนี้ก็ฝากระวังเรื่องโควิดกันด้วยเพราะว่าที่เชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเขตแดน
อืม
ที่อันตรายเนาะเป็นโซนแดงเลยอะ แล้วการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย สามารถเดินทางได้โดยใช้ถนนเส้นหนึ่งศูนย์แปดเชียงใหม่จอมทองจากตัวเมืองถึงกาดงัวมีระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรพอมาถึงเนี่ยก็สามารถเห็นผู้คนเนี่ยมากมายทั้งสองข้างทางเลย
อ่ะถ้าเกิดมีคนเยอะขนาดนี้เราจะไปหาที่จอดที่ไหนครับ
โหเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับทางตลาดเนี่ยมีการบริการฝากรถโดยจะคิดค่าบริการอยู่ที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถยนต์เนาะยี่สิบบาทต่อคัน
อืม
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสิบบาทต่อคันเท่านั้นเองครับ
โอ้ราคาไม่แพงเลย
ครับหรือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่สะดวกนำรถส่วนตัวมาเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งรถเหลืองสายจอมทองหรือสายทุ่งเสี้ยวเนี่ยมาลงที่นี่ได้เลยครับ
เอ๊ะแล้วรถเหลืองมันคืออะไรล่ะครับ
อ๋อรถเหลืองเนี่ยก็เหมือนเป็นรถสองแถวที่อยู่ในเชียงใหม่
อืมอย่างนี้นี่เอง
คนที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่ารถเหลืองเพราะว่ารถมันเป็นสีเหลืองแหละเรียกง่าย
อ่าใช่ สุดท้ายนี้นะครับผมหากใครใช้เวลาวันหยุดเที่ยวในตัวเมืองจนเบื่อแล้วลองแวะมาเที่ยวที่ตลาดนัดทุ่งฟ้าบดกันดูนะครับ
บอกเลยครับว่าชาวบ้านหรือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เนี่ยเป็นมิตรมาก
ก็เหมือนร้านซูชินะใช่ไหม
ใช่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะที่นี่เนี่ยก็จะมีเสน่ห์หลายๆอย่างที่อาจจะไม่มีในตัวเมืองอาจจะสัมผัสได้แค่ที่นี่เท่านั้น
อ่ะก็อยากให้ลองมาสัมผัสกันดู
ครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ